อ้าย ลงนาปีนี้ว่าสิไปเบิงวีโก้มาไว้ใส่อยู่ใด
ดีคือกันนั่นละอ้ายว่าคันเก่ามันเริ่มแล่นบ่ม่วนล่ะ ดาวก่อนก็ได้เนาะ
หือันที่เว้านี่วีโก้ใดเดี๋ยวนี้
เอากะวีโก้รถนั่นเด้
บ่แมนน้องหมายถึงวีโก้เทคสันไดเดี๋ยวนี้
อ๋อวีโก้เทคดีแล้วยี่ห้อนี่ฟังเด้อฟังเด้อมีทั้งเครื่องพ่นยาวีโก้เทคเครื่องพ่นปุ๋ยวีโก้เทคเครื่องตัดหญ้าวีโก้เทคเครื่องปั่นไฟวีโก้เทคตู้ชาร์จไฟวีโก้เทคเครื่องสูบน้ำวีโก้เทคขนาดปั๊มลมก็ต้องยี่ห้อนี้วีโก้เทคและอีกมากมายมีหลายกำลังหลายราคาให้เลือกพร้อม
แมนคิดฮอดวีโกเทคให้มามองนี้ ร้านเจริญวิทย์ทั้งสองสาขา สาขาหนึ่งหน้าตลาดนัดวันจันทร์ สาขาสองติดที่ทำการไฟฟ้าเสลภูมิ
วีโก้เทคยี่ห้อดี มีคุณภาพใส่นาน ใส่ทน ต้องวีโก้เทคทอนั้น
หืมหูดีปะนี่ทำทาอยากได้รถใหม่บ่จักคือหืม